อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการที่จะพาทุกคนไปสำรวจเส้นทางใหม่
และเป็นเข็มทิศที่จะพาทุกท่านไปชิมช็อปเที่ยว
สไตล์ฮาลาลไปกับ Halal Route ครับ และวันนี้ครับเราสามคนพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ภาคเหนือ
เขาเรียกว่าสถานที่หนองเต่านั่นเองนะคะ ก็จะอยู่บนแถบดอยอินทนนท์นั่นเอง
กิจกรรมที่เราจะไปทำวันนี้เนี่ยสำหรับคอกาแฟเนาะ
ใช่สำหรับคนที่รัก
ผมชอบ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  เรียนรู้วิธีการปลูกกาแฟในฉบับดั้งเดิมของชุมชนหนองเต่าที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นป่าที่ปลูกกาแฟ
ใช่
เป็นเป็นยังไงเราก็มองภาพไม่ออกนะ
ใช่เรา
แล้วก็อีกอย่างหนึงเราน่าจะยังไม่มีใครเคยเห็นต้นกาแฟเนาะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามเราสามคนมาเลยครับ
มาเลย
ว้ายฟิวเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราทั้ง ห้า คนนะครับก็เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่ Hill Tribe Coffee Farm แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาบุกไร่กาแฟของพี่แจ็คกับโกแกะกันนะครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ
จะเป็นอย่างไงคุณผู้ชม
ไปกันครับไปเลย
ครับไปคนละทางเลย
คนละทางเลยจ้า
คุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้นะครับ พี่โกแกะ ก็เอาเมล็ดกาแฟมาบดมาบด
ดมไหมต้องดมนะความจริงเราจะต้องอันนี้คือคั่วอ่อน เรา present ความเป็นผลไม้
เขาอ่อนเลยอ่ะ
คืออ่อนเลยเหรอลองดมเขาอ่อนดิ
อ่อนหรอ
ถ้าคนที่มาทัวร์ที่นี่ก็จะต้องคั่วกับผม เรียน drip กับผมอันนี้คืออันนี้ถึงเป็นทัวร์ที่ทั้งหมดมีเดินมี <laughs> มีเดินป่าดูป่าต้นน้ำดูวิธีการปลูกกาแฟเข้าใจเรื่องการ process
คั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วกลางนี่มันต่างยังไงครับ
คั่วอ่อนเนี่ยมันก็คือกาแฟเป็นผลไม้ การที่เราคั่วอ่อนเนี่ยก็คือคั่วนิดเดียว มันก็ยังมีความเป็นผลไม้มากขึ้น
อืม
คั่วกลางก็คือความเป็นผลไม้ก็น้อยลง
นี่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้
แล้วกาแฟ
เดี๋ยวกล้องนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ลักษณะจะ
It's okay ไม่เป็นไรครับ
จะเป็นสีของกาแฟที่ผ่านการดริปมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นคั่วคั่วอ่อน อืม
ยังไงดีอะ
ร้อน <laughs> ชุ่มคอ
มันมีความเปรี้ยวก่อนแล้วมันก็ขม
ขมปลายๆเนอะ
อันนี้คือรสชาติของคนกินกาแฟเหรอ
ใช่
เขากินกันเพื่ออะไรอ่ะ
คาเฟอีน
ไม่
มันให้ taste เนอะโอเค
โอเค
เดี๋ยวหลังจากนี้พี่แจ็คจะพาไปไหนครับ
เดินป่าครับ ประมาณ สามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่ง
เราจะไม่เดินเราจะไม่เดินเราจะไม่เดิน
แล้วเราจะส่งตัวแทนไปสองคน ส่งเลย
ถามเองตอบเอง งงมาก
โอเคครับผมป้าทุกคน
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ เราทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ คน
ห้า
ห้า
ห้าค่ะ
ก็จะขึ้นไปข้างบน ซึ่งพี่แจ็คเนี่ยบอกว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นไร่กาแฟที่ปลูกแบบธรรมชาติดั้งเดิมของชุมชนปากาเกยอนะครับพี่
ใช่ครับ แกะ
แย่
โกแกะผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โชเฟอร์ให้เรา
ครับ
โชเฟอร์ให้เราวันนี้
วันนี้ครับ ไม่ต้องขยกนะครับ เพราะยังไม่ได้กินข้าว
เรียบเนียนกริบเลยครับ
โอเค
เนียนกิ๊บ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเนียนกริปของโกแกะเนี่ยเป็นยังไง ไปกันครับบาย
ป้า
ไปเลย อันนี้คือดีดพร้อมกาแฟแน่
เขาไม่เคยกินมาก่อน
ใช่
ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ป่าบ้านเราก็คือป่าดิบชื้นคือหมายถึงว่าต้นไม้มันจะสูงมากเลยเห็นไหมตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าดูตรงนี้นะฮะเปลือกไม้จะค่อนข้างหนา จะปล่อยน้ำออกโดยตลอดอย่างที่สองของการเดินมือเนี่ยก็คือทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะมีใบแห้งๆอ่ะคือการร่วงหล่นของใบไม้ที่เนี่ยมันมันจะหล่นไม่พร้อมกันเราจะมีเขาเรียกว่าปุ๋ยธรรมชาติตลอดปีช่วงเนี้ยนกมันไม่มีอาหารมันก็ต้องกินแมงมุมโดนกินหมดแล้ว
เซอร์ ยังเซอร์อยู่
ไม่ครับผมไม่เชื่อเพราะเมื่อกี้มันเจอเข้าคอผมอยู่
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
มันจะมีช่วงช่วงสงครามฝิ่นในประเทศไทยตอนนั้นนะคนที่นี่ก็ปลูกฝิ่นที่เนี่ยที่เรายืนอยู่ตรงนี้ความสูงที่พร้อมที่จะปลูกฝิ่นเลยเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยนะครับเป็นไร่ฝิ่นล้วนๆจนรัฐบาลเราเนี่ยณตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าให้โอกาสชาวเขาในการเปลี่ยนอาชีพจากการปลูกฝิ่นก็คือปลูกกาแฟ
ใช่
ต้นไม้ต้นนี้เป็นสมุนไพรนะครับ คนไทยก็เรียกว่าพญาจะท่อง
อือฮึ
เปลือกไม้
ผักเหรอ
เปลือกเปลือกที่มันถ้าทำ
อ่าคุณผู้ชมนะดมพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ถ้าเราทำงานหนัก เวลาเราทำงาน
เฮ้ย
เออเช็คเจอมาหมด
หนักมัน
เฮ้ยมันเป็นเหมือนไพลเลยอ่ะ
มัน มันจะ
อ๋อ
กลิ่นมันคล้ายๆยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสคุณผู้ชมนี่
เฮ้ยมันมียางที่
นี่โปรแกรมหรอก
แต่ว่า texture
ทานได้ด้วยเหรอ
ทานได้ครับ
มันเหมือนเนื้อแดด
ไม่
ชอบนะ
กินได้ใช่ไหมครับ
ละอย่างกันละ
มันก็เหมือนรูเบียร์
กินได้ เขาเขาบอกว่ามันมีอโรมาเพราะมี
แต่คล้ายๆถ้าถ้าถ้าสามจังหวะคือน้ำซาซีอะครับ แบบนี้เลย
อืม
เออขึ้นเฉพาะพื้นที่
แล้วกินเหรอ
ที่มีอากาศอะไรยัง
กินทำไมอ่ะ
อยากรู้รส
ไงคะ
เออส่วนมาก
พี่หันไปเคี้ยวแล้ว
แต่ว่า ทาง
กินทำไม
กลุ่มรถสมุนไพรรสฝาดนี่จะแก้ปวดท้องอยู่แล้ว
กลัวปากเรียบร้อยอันนี้มันกลัวปากนะ
คือผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเนี่ยครับประสบการณ์เดียวกับผมคือผมมาครั้งแรกแล้วผมรู้สึกเฮ้ยกาแฟที่เราเห็นในฟาร์มในรูปมันไม่เป็นอย่างนี้นี่เกิดอะไรขึ้นเขาก็อธิบายเรื่องฝิ่นแล้วก่อนหน้านี้มันจะเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นกาแฟแบบนี้เลยมันไม่มีการดูแลมายาวนานเลยผมก็เลยรู้สึกเฮ้ยเราต้องทำอะไรที่นี่แล้วเรารู้สึกชอบป่าที่นี่เรารู้สึกรักป่าที่นี่เราก็เลยเข้ามาศึกษาให้มากขึ้นต้นนั้นน่ะคือต้นกาแฟละต้นนั้นคือต้นกาแฟละ
ไปแล้วอย่างสูงๆเงี้ยโกเก็บไงอ่ะ
โกเก็บไม่ได้มันก็เลยตกลงมา
ที่มันจะตกลงมาแล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าผีเสื้อ
อันนี้คือโตจากเมล็ด
ครับมันเลยที่มันจะมีหนูมีอะไรมากินเพราะมันสูงนะครับเนาะแล้วก็ตกเต็มอย่างนี้
ค่ะ
นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมมาไงผมอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยป่ากาแฟจริงๆนี่หว่าเขาไม่ทำอย่างนี้นะในฟาร์มอ่ะเพราะมันสูงเกินไปแร่ธาตุมันไปไม่ถึงผลไม้ผมดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับพอผมดึงอย่างนี้ปุ๊บผมทำดีหรือทำไม่ดีตัวนี้มันไม่ได้แย่งสารอาหารออกจากตัวแม่มันกลับกลายเป็นการช่วยมัน
ช่วย
ใช่เพราะในฟาร์มจริงๆมันควรจะมีพื้นที่ระหว่างรากเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องแสงเรื่องการปลูกต่อไปคุณก็จะมันก็จะเป็นเรื่องราวของผมกับเขาละจะมีการทำฟาร์มในป่ายังไงอ่ะฮะ
ก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะครับคุณผู้ชมรักใครก็ให้กาแฟนะครับ ให้ไปเลยทั้งต้น
ตรงนี้พี่ช่วยอธิบายวิธีการเก็บเลยได้ไหมพี่
อาสาก็นี่จะเป็นอาสา
อือฮึ อือฮึบาลิละบาลิละ
อ๋อก็คือว่าตัวกาแฟเนี่ยมันจะขึ้นตรงกิ่งก้านของมัน มันจะขึ้นตรงตามข้อ
โอเค
อ่า
ใช่
ได้ฟันมาอยู่
เฮ้ย
แต่
เขา
แล้ว
อย่างอันอันแรก
พูดตั้งยาว
แต่แค่นี้เหรอ
อันแรกว่าไงเขาทำอย่างงั้นเขาบอกว่าไงเขย่าก่อนเพราะ
ใครเอาแมงมุมออก
ใช่ <laughs> จริงๆมันมันเยอะเวลาเก็บเนี่ยเราต้องเอาให้มันแดงมาจนถึงข้างล่างเลย
จริงเหรอ
อย่างนี้ก็โอเคนะครับต้องแดงทั้งลูกนะนะ
แล้วตะกี้
ช่วยพี่โกแกะ
ก็แกะเก็บ
ทำงานหน่อยเพราะว่า
มาทั้งทีละ
มาทั้งทีแล้ว คุณผู้ชมวันนี้เราเจอพระเอกของที่นี่แล้วนะครับ นั่นก็คือ เห็นไหม นี่ตัวอย่างใหญ่เลย
หลังจากที่เราเนี่ยเก็บเมล็ดกาแฟกันได้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการต่อไปก็คือเราจะไปล้างไปแกะไปคั่วโดยที่พี่แจ็คเนี่ยจะพาเราเนี่ยไป
แต่ก่อนอื่นเราเดินมาทั้งวันแล้วทั้งตั้งแต่เช้าหิว
ใช่เดินตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
ใช่ไหม เราไปพักกินข้าวกันก่อนซึ่งวันนี้ทางทัวร์เขาได้เตรียมอาหารที่แบบว่าเป็นชาวปะกาเกยอทำให้กิน
พักทานข้าวก่อน ปากกาเกยอ ค่ะ
ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ตามพวกเรากันไปเลยค่ะ
ไปกันครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ที่เราจะเวิร์กช็อปกันต่อ
จะเข้าสู่การคั่วนะครับการหมุนไม่ควรเร็วเสียงยังไงพี่บอกหน่อยสิ
เสียงต้องเป็น
เราเราต้องไม่มองตรงนี้เอานี้เรามองภูเขาลูกนั้นนะชื่อว่าแม่ตะละอ่าแล้วใช้ใช้หูเอา
เออดอยแม่ตะละ
ใช้หู
ตึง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 
เขาไม่มองดอยแม่ตะละละค่ะตอนนี้เขาหลับ
แกวออกเลยระวังหน่อยแซถอยหน่อย
Dark Roast
ลมลม
นึง
อ่าสวยเลย
อ่าฮะ
ตกลงไปนู่นหมดละ
อืม
เนี่ย ผมอยากเห็นชาลิฟ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหลือไว้ให้คนอื่นด้วยนะ
เออ
ไอ เนี่ย
เออ เออ
เออ
ไม่ได้นะ
หมด
เราก็จะพาเขามาดูตรงนี้ในระหว่างแต่ละ stage ผมก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงมันไป
ไม่น่าเชื่อว่าจากหวานๆมันจะกลายเป็นขมได้เนาะ
อ่าขมมากขมจากอะไรจากนั่นแหละตรงส่วนที่มันไหม้ไง
หอมหอมหอม
อ่าแต่มันหอมนี่คือความเสน่ห์ของมันการกินกาแฟยุคเก่าคือการหลงไหลในอโรมา ส่วนต่อไปก็คือส่วน drip ต้องรู้ในการพับกระดาษก่อนคว้างลงเลย
อืม
ยังไงวะ
ยังไงนะ
ทุกครั้งที่ผม drip อะผมจะใช้ยี่สิบกรัม แต่ที่นี่ก็มีผ้าหุใช่เพื่อทำให้อุณหภูมิมันเท่ากันเวลาเราเทลงไปอุณหภูมิจะได้ไม่เปลี่ยนไปมากเสร็จแล้วผมอยากให้ทุกคนได้จับก็คือนี่เอามือมาหน่อยครับอ่าฮะนี่คือขนาดของ
ใช้น้ำร้อน
grain size ก็คือขนาดของที่เราหลังจากที่เราบดแล้วก็จะเป็นประมาณ medium coarse นะครับก็คือไม่ได้ละเอียดมากรวมแล้วดีแล้วก็เอาเททิ้งลงพื้นได้
อืมกลิ่นชัดมากเลยเนาะ
หอมมาก
หลังจากเทน้ำอย่าลืมนะเดี๋ยวจะให้ทำเองแล้วนะครับแล้วก็คุณอย่าเอาลืมเอาน้ำออกนะเสร็จแล้ว ลงไป
อืม
รอบในการครั้งแรกเนี่ยเราเขาเรียกว่า bloom ก็คือการทำให้มันพร้อมในการที่จะถูกสกัดให้น้ำมันไหลผ่านทุกกราวบนนั้นเลยเราก็จะค่อยๆหมุนออกไป หมุนออกไป ค่อยๆหมุนกลับมา
เหตุผลที่จะต้องแบ่งช่วงเวลานี้ทำไมนะครับ
แต่ละอุณหภูมิในนี้กับในกาแฟมันต้องใช้ทิ้งเวลาให้มันนิดหนึ่งให้มันได้แบบสะอึกนิดหนึ่งเห็นไหมเราคั่วใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เขาเรียกว่าไอ้พวก
แหม ที่ อืม
crema
อืม
แก๊สทั้งนั้นเลยอ่ะเราชิมก่อน
ออโดนะ
ไอ้เข้มไง
ร้อน
อืมอืม
เป็นเขาเรียกว่าสภากาแฟ
อืม
ในสมัยก่อนครับ
ได้ไหมโอเค
อาราบิก้า
ตาพวกคุณแล้วครับ
เนี่ยสามสิบแล้ว
อ่ายอดเยี่ยมโอเคครับวาง
ลองดูนะครับ
ของสุยาอาจจะต้องใส่ใส่น้ำเพิ่มนะครับ ชอบไหม
อืม
สุดท้ายนี้นะคะเราก็อยากจะขอบคุณนะคะทางพี่แจ็คนะคะที่ได้ให้โอกาสพวกเราเนี่ยมาทำกิจกรรมแล้วก็มาเรียนรู้
ครับ
ใช
คอฟ่ฟี่นะคะ
เชียงใหม่ Hill Tribe Coffee Tour นะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับการปลูกแบบวิถีของปากกยอก็คือการรักษาป่าคนกับป่าอยู่ด้วยกันยังไงโดยที่เราไม่ไปทำลายป่านะครับขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ฝากสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งเวลาถ้าเรามาเชียงใหม่เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราสามคนจะไปทำกิจกรรมอะไรกันต่อนั้นเดี๋ยวฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับไปกันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านร้านนี้แนะนำโดยพี่เรนะครับซึ่งพี่เรเนี่ยก็คือร้านไฮไลท์นะครับเร
แม็กโจ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไทยไทยทองอินนะครับอยู่ที่แก้วนวรัตน์ซอยสามนะครับผมก็ร้านที่นี่ก็จะมีอาหารเหนือแล้วก็มีอาหาร
อ่า
ใช่
จีนยูนานด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวรสชาติอาหารจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปข้างในกันครับไปกันครับ
ไปกันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอาหารอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญเมนูแรกเลยครับพี่เล
มัสลัดกุ้งทานคู่กับโรตีโอ่งนั่นเองอีกเมนูหนึ่งครับเครื่องในวัวนุ่มลิ้นต่อไปก็เป็นชีสม้วนคุณหมิงนั่นเองนะครับผมน้ำเงี้ยวหางวัวข้าวซอยเครื่องในนุ่มลิ้นข้าวซอยไก่
ครับ อ่าครับผม อ่า เมนูถัดไปครับ อืม อืม อ่า โอเค
นมสด
ม้วนนมสดเนื้อน้ำค้างกลางดงเหนือนะครับทานคู่กับน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกน้ำผักยองของหวานของเขานะซึ่งเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับก็คือโรตีกรอบนุ่มชุ่มนมข้นหวานนั่นเองนะครับผมไฮไลท์เขาก็จะมีถั่วแดงอยู่ตรงกลางครับแล้วก็มีนมข้นหวานชานม
ครับ อืม อินทผลัม
นะเป็นอินทผลัมเขาบอกว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลนะครับทุกอย่างจะเป็น
ความหวานจาก
เป็นความหวานจาก
ความหวาน
อินทผลัมเลยกับ
อินทผลัม
จากอินทผลัมเลยแล้วก็นี่คือนมอินทผลัมนั่นเองนะครับแล้วของ
นมนะครับ
นี่ก็จะเป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะสวนไร่ร่มเย็นค่ะ
สุยา
อืมโอเค
และนี่ครับน้ำเปล่าครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะให้เริ่มชิมอันไหนก่อนดีครับ
อ่ะเนื้อน้ำค้าง
ผมขอ ชิม
อ่ะจัดเลยครับ
เอามา
โอเค อันนี้นะครับ
อ่านะเขาเขาจะตากน้ำค้างใช่ไหม
ใช่เขาจะตากแดดด้วย
ความเนื้อครับมันจะกรอบที่ผ่านการทอด
เอานี้
แล้วก็มีรสชาติที่เค็ม พอกินคู่กับน้ำพริกน้ำผักเนี่ย มันจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มาก กลมกล่อมมากขึ้นแล้วก็กลิ่นรสชาติของมันเนี่ย
อือหือ
มันขึ้นจมูกอะแต่ว่าอร่อยครับ
หางว่ามาเป็น
ดูดู
อืม
หางเลย
ดูดูดูโอ้
หางวัว
เงี้ยวหางวัวครับเป็นไงบ้างคุณตี
ต้องลองครับ
คุณชริฟ
ลอง
แล้วก็ในในเซตเขาก็จะมีตัวเส้นมาด้วยเนาะเป็นขนมจีน
เส้น
ไม่เผ็ด แล้วก็ตัวหางวัวนุ่มละลาย
ได้
ดึบๆเลยอะ
อ่า
ตามชื่อเลยละลายในปาก
โอเค
เดี๋ยวลองข้าวซอยไก่นะครับ ได้ครับ
เดี๋ยวขอชิมก่อนว่าสูตรของทางร้านอืมแต่กลิ่นกลิ่นกลิ่น
มีเครื่องเคียงพร้อมเลย
โอเค
เครื่องข้าวซอยแบบแรงมาก
เรื่อยๆนะครับอันนี้
ข้าวซอยของเขาจะมีจะเป็นข้าวซอยเส้นแบนค่ะเครื่องแกงเขาอะเข้มเผ็ดร้อน
อืม เป็นทางเลือกให้กับคุณผู้ชมนะครับเดือนรอมฎอนก็เปิดปกติ ถ้าใครต้องการที่อยากจะมาละศีลอดที่นี่ก็แนะนำให้โทรจองล่วงหน้านะครับ จะได้เตรียมพื้นที่ไว้ด้วย แล้วก็มีห้องละหมาดบริการพร้อมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราสี่คนขอเคลียร์อาหารบนโต๊ะให้เรียบร้อยนะครับ ขอฝากฮาลาลรูท อี พี เชียงใหม่
แต่ซีรีส์ภาคเหนือนะครับของเรายังไม่จบเท่านี้
ยังไม่จบ นอกจากกาแฟเราจะไปไหนอีกขออุบไว้ก่อน
ใช่ครับและสำหรับฮาลาลรูท อี พี ต่อไปเราทั้งสามคนนะครับจะพาไปแอวที่ไหนไปยะจะไดต้องติดตามชมนะครับเอาวันนี้นะครับเราทั้งสามคนแล้วก็พี่เลต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอไปในช่วงแรกค่ะในช่วงของดรวินัย Exclusive วันนี้เราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าการมาของอิสลามกับกาฬโรคนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรค่ะ
ใช่แล้วครับ ในส่วนของฮาลาลรูทนะครับ เราก็พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมเนี่ยสนุกสนานมากมายเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ
คุณผู้ชมคะจากท่านอิบนูอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่า
ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กำหนดให้บรรดามุสลิมต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ด้วยอินทผลัมแห้งหรือข้าวสาลีจำนวนหนึ่งกันตัง ไม่ว่าผู้คนนั้นจะเป็นไทหรือทาส ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เด็กและคนแก่ ในหมู่ผู้ที่เป็นมุสลิม ทุกคนจะต้องจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ทั้งสิ้น ท่านได้สั่งให้จ่ายมันก่อนออกไปละหมาดในเช้าวันอีด รายงานโดยอัลบุคอรี
รายการวิถีรอมฎอนนะครับยังคงออกอากาศแบบนี้ทุกวันครับตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าคุณผู้ชมตื่นมาทานข้าวโซโฮสแล้วนะครับเปิดช่องห้ารอดูรายการและกินอาหารพร้อมๆกันได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่อีกครั้งพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ